สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บมันป้าดอนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มึงกลายไปตาย
เก็บมันภู มันลำบาก แบกขึ้นรถนู่นนะ ยางลูกยางยางไปอยู่ร่มไป มันลำบากนะไม่ได้โยนขึ้นรถนะนี่เก็บทีละหัว ถุงมือก็ไม่ใส่ ทำกันอยู่สี่ห้าคน แดดร้อน
สองสาม
เพิ่งได้สองเที่ยวหน่อยๆเที่ยวแล้วไม่ตันนะ เพราะว่ามันเอาไปลำบาก มันเป็นภูเขาอย่างนี้นี่รถมันปีนไม่ได้ไง ต้องเอาไปทีละหน่อยๆอืม
เดี๋ยวนี้คือคำหวาน ปลา ที่ทางตึงจังลูก เบาหูเบาหางกันเหรอ ยาดี
<laughs> คนชูชีวิต
มันหนวดเฮา เฮาเลยเจ็บ
มันเป็นประจำเดือนมันเจ็บท้องน้อยมัน กันว่าละเฮ้ยเกี่ยวกิน อืมให้มันกินโลด
มาแล้ว เอาไปใส่ตัวนี้ เอาตัวนู้นก็ได้ยาม ข้างหน้าก่อน ควัน เดี๋ยวฝนก็มา เมื่อไหร่ฝนจะมาเดือนสามหรือเปล่า เรียงเลย เมื่อยแข้งเมื่อยขานะพวกหนูไม่เหนื่อยเท่าคนแบกนะคนแบกจะเหนื่อย หัวมันงามงามเลยนี่ อันนี้มันภู อ้าว
นายลุง มัน
นี่
กันว่าบ้าน
อืม มันหัวมันหรือไม่ใช่หัวมันจะไปงัดเอาอะไร
มัน
หุ้ยงีมน้อยนึง เหลือแค่นี้ก็ฝั่งโน้น ควัน
ใส่หัวหน้าจังหวะ หัวหน้าน่ะเอามาไปเมื่อบ้านเพิ่นแหละ นี่เพิ่นน่ะมีเลี้ยง เอามาเอามาให้ป้าดอนเอามาเลี้ยงคนเพื่อนเอามาเลี้ยงเพื่อนนี่
เดี๋ยวไหวไหวสองมือสองมือจะทำลงทีละมือ
อืม เดี๋ยวเอาคลิปก่อนนะ แดดร้อน
ทำมือเดียวเดี๋ยวมันจะได้เล็กน้อย
กินแรงคนแก่ก่อนนะ นี่ลูกอีกตัวหนึ่ง เอาตัวนี้ก่อนเดี๋ยวข้างล่างหนูไปเก็บ เอาตัวนี้ก่อน
ๆลูก
เดี๋ยวเต็มเข่งนี้เดี๋ยวช่วย กินแรงคนแก่ก่อนนะ
โน้แดดมันนี้ก็หมุนกระโดดแล้วเหรอเหรอ
โธ่ ให้แกไปเอาแหงมั่งสิ
มันว่าไปแต่เก้าแต่เก้ามันจับ
พอแล้ว
ลูก
ถ้ามีเอาแห้งเขาผัด
แบะงึกงึกงึกโหลด
นี่ป้าดอนมาเอากองนี้ เดี๋ยวได้เอากองตะมอกเอาเข่งมาค่ะได้เอาข้างข้างล่าง ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ